วันนี้เรามาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดกันนะครับ ชาวจีนแต่โบราณมีความเชื่อกันว่า เมื่อถึงคราวตายก็ต้องไปตัดสินและชดใช้กรรมในยมโลกกันก่อนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีก็แล้วแต่ จากนั้นถึงจะกลับไปเกิดใหม่ได้ โดยจะต้องเดินไปบนสะพานแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ตรงนี้ล่ะครับ ก่อนที่ทุกคนจะขึ้นไปบนสะพาน จะต้องพบกับหญิงชรานามว่า แม่มองโพ โดยที่แม่มองโพจะเป็นผู้ตักซุปหนึ่งถ้วยให้กับทุกคนดื่ม เรียกกันว่าจะเป็นซุปแห่งการลืม เมื่อดื่มแล้วความทรงจำในชาติที่ผ่านมาทั้งหมดก็จะหายไป ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความแค้น ความเจ็บปวด หรือแม้แต่ชื่อของตัวเอง เชื่อกันว่าถ้าไม่ดื่มก็จะไม่สามารถผ่านสะพานไปเกิดใหม่ได้ เพราะความทรงจำเก่าจะกลายเป็นภาระที่ขัดขวางการเริ่มต้นใหม่ของดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ มีบางตำนานเล่าว่า บางคนแอบเทซุปทิ้ง หรือแกล้งทำเป็นดื่ม ทำให้เวลาที่เขาเกิดมาจะยังสามารถจำอดีตบางอย่างได้ แต่คนพวกนี้จะมีชีวิตที่แปลกประหลาดครับ แตกต่างจากคนอื่นทั่วไป และมักจะต้องฝันร้ายซ้ำซาก เพราะการที่ไม่ปล่อยวางอดีตนั่นเอง ชาวจีนมักจะเชื่อกันว่า การลืมไม่ใช่คำสาป แต่เป็นของขวัญก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงความเชื่อ เป็นนิทานพื้นบ้านที่เล่าต่อๆกันมาเป็นพันๆปี โดยเฉพาะในยุคราชวงศ์ฮั่น มีการรวมตำนานยมโลกและภาพจำลองหลังความตายไว้เป็นวรรณกรรมต่างๆ ตามที่เราได้ยินได้ฟัง ทั้งในซีรีส์และวรรณกรรมต่างๆมากมาย อันนี้จริงไม่จริงแล้วแต่จะเชื่อนะครับ สวัสดีครับ